สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ โกสนจ้า โกสนต้นที่7แล้วจ้า ช้างเข้าโบสถ์เมื่อ ต้นที่6นั้นขุนช้างเข้าโบสถ์นะคะ แตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าอันนั้นจะเป็นใบฝอยๆหน่อยเนาะแล้วก็สั้นแต่อันนี้จะเรียวยาวนะจ๊ะเดี๋ยวพี่อังให้ดูใกล้ๆนะ นี่จ้า สวยเนาะสวยมากเลยขนาดอันนี้ก็เหมือนกันนะคะปักชำแต่รู้สึกว่ากระถางนี้3กิ่งนะจ๊ะปักชำในกระถางเดียวกันเลย ยังไม่ได้แยกนะจ๊ะ3กิ่ง ตัดมาแล้วก็มาปักชำง่ายๆเลยจ้ะ นี่ เขาปลูกง่ายขนาดนี้เราก็หามาปลูกเนาะ ถ้าซื้อก็แพงเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าซื้อหลายๆอย่างเนาะ นี่จ้ะ โกสนอันนี้ชุบแป้งทอดอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็เอาไปแกงคั่ว แกงคั่วก็อร่อยรสชาติเขาจะไม่มีฝาดไม่มีขมอะไรเลยนะจะมันๆแล้วก็หวานๆนะจ๊ะ ใครเคยกินไหมถ้าไม่เคยกินลองทำดูนะชุบแป้งทอดกินกับน้ำพริกกะปิหรือว่าให้เด็กๆที่ไม่กินผักนะคะ แกล้งชุบแป้งทอดแล้วก็ให้เขากิน ไม่ต้องบอกว่าอะไรแล้วเขาจะถามเลยว่าอะไรเนี่ยทำไมมันอร่อยจังเลยพี่อังเคยแล้วเคยหลอกเด็กมาแล้ว อาอังอะไรเนี่ย <laughs> ล้ำขนาดเลยอาอังเอาอะไรมา ให้น้องกินเนี่ย <laughs> พอรู้ว่าเป็นผักอ๋อตั้งแต่นั้นมากินผักเลยจ้าลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมัวแต่ฝอยนี่จ้ะ เรียวยาวนะจ๊ะเรียวยาวกว่าขุนแผนแล้วก็ไม่หยิกมากนะคะ จะค่อนข้างตรงแล้วก็ช้อนๆนะคะนี่จ้ะ เขาก็จะไล่สีอย่างนี้นะคะเป็นไม้มงคลฟอกอากาศอากาศบ้านเราไม่ค่อยดีนะจ๊ะ ฟอกอากาศเยอะๆไว้น่ะดีแล้วนี่จ้า ช้างเข้าโบสถ์นะจ๊ะอันนี้ตอนแรกพี่อังก็สับสนนะขุนช้างกับช้างเข้าโบสถ์เนี่ย แต่อันนี้ช้างเข้าโบสถ์นะจ๊ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดช่องพี่อังนะจ๊ะพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะบ้านป่าบ้านเขาอยู่หลังเขาไม่รู้วันไหนเขาจะไล่ <laughs> นี่จ้า กับพี่อังคนบ้านป่าช้างเข้าโบสถ์จ้า สวัสดีจ้า